สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์คดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลมาพบกับท่านผู้ฟังทุกท่านทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวของเราพร้อมกับมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูด้านกฎหมายวันนี้ค่ะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะสวัสดีค่ะพี่ณรงค์ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วนะพี่ณรงค์นะหลายๆคนก็กลับมาเปิดธุรกิจแต่หลายคนบอกว่าไม่เปิดแล้วจะปิดแล้ว
สวัสดีครับ ครับ ครับ
เพราะว่า2ปีที่ผ่านมามันไม่ไหวหนี้สินเยอะจริงๆ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าจะยอมล้มละลาย
ครับ
มันหมายความว่าไงจะยอมล้มละลายพี่
ล้มละลายก็เป็นกรณีที่เรามีหนี้สินล้นพ้นตัว แล้วเราไม่สามารถที่จะหาเงินไปชำระหนี้กับเจ้าหนี้ได้ไม่ว่าเจ้าหนี้จะเป็นรายเดียวหรือหลายรายก็ตาม
ค่ะ
แล้วเราก็ยอมแล้วว่าโอเคละคุณอยากยึดทรัพย์ก็ยึดไปนะครับก็ล้างหนี้ถ้าเราล้มละลายเสร็จนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย ภายใน3ปีมันก็ปลดจากการล้มละลาย
ค่ะ
คนที่จะถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือล้มละลายเนี่ยเจ้าหนี้ต้องไปรีบยื่นคำร้องขอชำระหนี้ซะนะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกหนี้เราคนนี้เขากำลังเข้าสู่ภาวะล้มละลายเพราะว่าเราก็ไม่รู้เขาหมดอะเนาะ
ได้ ถ้างั้นถ้ากรณีที่เป็นเจ้าหนี้อยู่เนี่ยเจ้าหนี้ต้องมีสิทธิ์บังคับชำระหนี้ก่อน เจ้าหนี้ก็เลยดูว่าเอ๊ะนางกที่คุณเป็นหนี้ผมเนี่ยคุณจะเอายังไงบอกโอ้ยเหมือนที่คุณ ONUMA บอกฉันหมดเนื้อหมดตัวแล้ว2ปีที่ผ่านมาฉันไม่มีจ่ายเข้าทางเลยคราวนี้นะครับลูกหนี้ที่มีสินล้นพ้นตัวนะครับอาจถูกพิพากษาอาจถูกฟ้องให้ล้มละลายได้นะครับในกรณีอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ก็คือไปโอนทรัพย์สินให้กับบุคคลอื่นไปส่งมอบทรัพย์สินหรือเจตนาลวงฉ้อฉลอย่างเช่นรู้ว่าตัวเองเป็นหนี้ไปโอนหนี้ไปโอนทรัพย์สินให้คนอื่นแล้วนะครับแล้วก็ถูกฟ้องคดี
ค่ะ
แล้วปรากฏว่ายึดทรัพย์แล้วไม่มีไม่ให้ยึดเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยไม่เห็นอะไรเลยให้ยึดเลยนะครับแล้วก็ เราสืบทรัพย์ไม่ได้เพราะในการบังคับคดีเจ้าหนี้เนี่ยมันก็สืบทรัพย์ได้บางส่วนเราก็สืบแล้วได้แค่นี้แต่มันไม่เจอทรัพย์ <coughs> พอมันไม่เจอทรัพย์เราก็อยากจะบอกเอ้ย10 ปีแล้วมันหมดเวลา เราก็ต้องฟ้องล้มละลายต่อเพื่อยืดการเป็นบุคคลล้มละลายไปต่อ
เอ๊ะแล้วที่เขาบอกว่าล้มละลายแค่3ปีหลัง3ปีก็เป็นอิสระนี่มันหมายความว่าไงไม่ใช่
หมายว่าปลดการล้มละลายในกรณีบุคคลธรรมดาแต่นิติบุคคลไม่ใช่
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่า10 ปีฟ้องคดีแพ่งบังคับคดีมาตลอดเลยโทษทีครับฟ้องคดีมาแล้วนะครับบังคับคดีมา10 ปีไม่เจออะไรก่อนจะครบ10 ปีเราก็บอกว่าเนี่ย ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินให้ยึดเลยนะครับลูกหนี้เนี่ยถูกหมายบังคับคดีไม่มีอะไรจะชำระหนี้หรือลูกหนี้มาแถลงศาลเลยในคดีนั้นว่าฉันไม่มีอะไรจะจ่ายฉันไม่มีเงิน
พูดง่ายนะ
พูดง่ายนะครับเจ้าหนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคถ้างั้น ผมจะยอมผมจะฟ้องล้มละลาย เจ้าหนี้แต่ฟ้องลูกหนี้บุคคลธรรมดาล้มละลายได้ต้องมีหนี้ไม่น้อยกว่า1 ล้าน แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลต้องไม่น้อยกว่า2 ล้าน
อือฮึ
เข้าเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหนี้อยู่ 900,000 เนี่ย หมดแล้วหมดเลยใน10 ปียึดทรัพย์ไม่ได้ก็หมดนะ
หมดในที่นี่คือพอครบ10 ปี
หมดเวลาทำอะไรไม่ได้เลย
แต่เขาเอาเราไป5 ล้านนะพี่
ครับเอาถ้า5 ล้านเนี่ยมันเกินล้านไงที่ผมบอก 900,000 เมื่อกี้
อืม อืม
ถ้า 900,000 10 ปีทำอะไรไม่ได้เลยหมดแล้วก็จบเลย
แต่ถ้าเกิน
แต่ถ้าเกินถ้าถึง1 ล้านกว่าเนี่ยนะครับเราสามารถฟ้องล้มละลายต่อได้
อ๋อ
พอเราไปฟ้องล้มละลายปั๊บเนี่ยศาลก็จะรับคำฟ้องแล้วก็ส่งสำเนาให้กับลูกหนี้นะครับเพื่อมาแก้พอมาแก้เสร็จเนี่ยคราวนี้มันก็จะมีกระบวนการในคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ก็จะมีเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือพิทักษ์ทรัพย์ชั่วคราวก็แล้วแต่เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะมารวบรวม
อือหือ
โทษทีเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็คือเจ้าที่จากกรมบังคับคดีนั่นแหละมาถึงก็รวบรวมทรัพย์สินของลูกหนี้เมื่อศาลมีคำสั่งให้พิทักษ์ทรัพย์ลูกหนี้แล้วเนี่ยนะครับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์คนเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจดำเนินการกับทรัพย์ลูกหนี้ลูกหนี้จะขายก็ไม่ได้ต้องให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ขายลูกหนี้จะไปฟ้องคนอื่นก็ไม่ได้คนที่เป็นลูกเป็นหนี้ลูกหนี้อยู่นะเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ต้องเข้าไปสวมสิทธิ์เอง
อือหือ
จะไปนอมหนี้กับคนอื่นเพื่ออะไรอ๋อหนี้ทั้งหมดมา5 ล้านใช่ไหมจะมานอมให้แก2 ล้านไปทำสัญญายอมขึ้นมาโกงเพื่ออะไรเพราะในเมื่อคุณล้มละลายแล้วถูกพิทักษ์ทรัพย์ เจ้าหนี้ทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้คุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนฟ้องล้มละลายหรือเป็นคนนอกหรือไม่ก็แล้วแต่หนี้นั้นจะถึงกำหนดชำระแล้วหรือไม่ก็ไม่แต่มีหนี้แน่นอนเนี่ยต้องเข้ามากระบวนการเฉลี่ยหนี้หมดเลย
แบ่งกันไป
ใช่แล้วก็จะประชุมเจ้าหนี้นะครับมีการประนอมหนี้แล้วก็มีการแบ่งหนี้กันนะครับ
เขาได้ตามสัดส่วนไหมหรือได้เท่าๆกัน
โอ้แล้วแต่เหลือครับ
เอาอย่างนี้
บางคนได้ 2% 300,000 ได้เท่าไหร่ 300,000 ได้ 3% ก็ 3,000 บาท นี่ก็จบ นะครับเพราะมัน
พี่คะมันยุติธรรมเหรอคะ
เขาล้มละลายไง
มันยุติธรรมกันด
แล้วแค่นี้คุณยังได้ถ้าเขาไม่มีเหลือเลยเลยครับ3
ีหรือเธอ
ปีเขาปลดเลย
มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
ก็นี่แหละครับคือกฎหมายล้มละลายที่บอกไว้เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนเนี่ยถูกเมื่อลูกหนี้ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเขาจะประกาศในราชกิจจานุเบกษา คุณที่บอกรู้จากไหนรู้จากราชกิจจานุเบกษาไงเพราะลูกหนี้เราถูกฟ้องเรารู้อยู่
ไม่เราอยากให้ถึงก่อนวันนั้นอะเราอยากรู้ก่อนที่เขาจะถูกฟ้องได้ไหม
ก็ต้องติดตามอยู่แล้วถ้าเราเป็นลูกหนี้เราเป็นเจ้าหนี้เราต้องติดตามว่าเขาอยู่ที่ไหนอย่างไรเขาทำอะไรอยู่ แล้วพอพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเสร็จ2 เดือน ต้องไปเฉลี่ยหนี้ให้เสร็จนะ เจ้าหนี้ที่ไม่ไปเฉลี่ยหนี้หนี้หายเลยครับ
อย่าง ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ สมมุติอย่างนี้พี่ณรงค์ปุ๊กอ่ะถูกฟ้องล้มละลายไม่ต้องเอาคนอื่นนะฮะปุ๊กอะถูกฟ้องล้มละลายปรากฏว่าปุ๊กมีลูกหนี้อยู่5ราย
ครับ ครับ
นะ5รายปุ๊กก็มีหนี้เลย 900,000 500,000 300,000 200,000 100,000
ครับ 1 ใน 5นั้นฟ้องคุณคนเดียว1 ใน 5ฟ้อง
ใช่ ใช่
อีก4คนไม่ได้ฟ้อง
ปรากฏว่าพอเขาฟ้องมาปุ๊บปุ๊กมีเงินอยู่แค่แสนเดียวเนี่ย
ครับ
ติดเนื้อติดตัวอยู่แสนเดียว100,000ปุ๊กเนี่ยปุ๊กจะเฉลี่ยให้ลูกหนี้เจ้าหนี้โทษทีเฉลี่ยให้เจ้าหนี้ปุ๊ก5รายก็เอา100,000หาร5คนละ
ครับ
20,000 ไม่ใช่ละ
ในนั้นไม่ใช่หน้าที่คุณละ
นะเหรอ
ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
ถ้าปุ๊กเป็นเจ้าหนี้ปุ๊กบอกตายแล้วฉันจะได้ตามสัดส่วนเจ้าหนี้รายใหญ่ได้เยอะหรือเปล่า
ใช่ ใช่แล้วเจ้าหนี้ก็จะมาประชุมกันไง ต้องเรียกประชุมเจ้าหนี้คุณจะขอประนอมหนี้ไหมล่ะหรือคุณบอกไม่ประนอมแล้วขอของล้มละลายเลย นะครับก็ได้แล้วแต่เราหรือเจ้าหนี้
ขอประนอมนี่คือ
ประนอมหนี้กับเจ้าหนี้5รายนี่ไง เจ้าหนี้นี้เป็น5ล้านนะคุณเอาไป
อ๋อ
10% ของ5ล้านเจ้าหนี้นี้เป็นราย3คุณเอา 10% ของ3ล้าน 10% ของล้านเจ้าหนี้เอาไหมถ้าเจ้าหนี้บอกไม่เอาอะถ้าเจ้าหนี้เอาก็จบไม่ต้องมีพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดไม่ต้องพิพากษาล้มละลาย
แบ่งกันเลย
เพราะคุณคุยเจ้าหนี้ได้
แล้วเขายังล้มละลายอยู่ไหม
เขาไม่ต้องไงฮะเพราะว่าคุณคุยกับเจ้าหนี้ได้เจ้าหนี้ก็เสนอศาลว่าไม่ควรล้มละลายเพราะประนอมกันได้ เจ้าหนี้ก็จบไปคุณก็ไม่ล้มนะครับ
แล้วช่วงที่ล้มละลายเขาจะเจออะไรบ้างคนที่เป็นลูกหนี้แล้วถูกฟ้องล้มละลายอะ
ก็เจอการสืบ
อยู่ในคุก
ไม่ติดคุก
ไม่เข้าคุก
ไม่ติดเพราะเป็นเรื่องแพ่ง นะครับไม่ติดนะครับยกเว้นไปฉ้อฉลไปแอบยักยอกปิดบังทรัพย์ไม่ยอมส่งมอบทรัพย์ให้เจ้างานพิทักษ์ทรัพย์
อือหือ
เมื่อถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดลูกหนี้ต้องส่งมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้เจ้างานพิทักษ์ทรัพย์ บุคคลภายนอกที่เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้หรือเป็นผู้ถือครองสิทธิ์ของลูกหนี้อยู่ต้องส่งมอบเจ้างานพิทักษ์ทรัพย์คุณอนุมาบอกฉันไม่ให้ฉันมีที่ดินอยู่แปลงนึงโฉนดฉันไม่ยอมบอกฉันมิดไว้ที่บ้านเลยเจ้างานพิทักษ์ทรัพย์ก็มีความผิด
อืม
ต้องส่งนะคุณต้องส่งให้ไปคุณต้องเข้าไปกองเฉลี่ยลูกหนี้แล้วคุณมีหนี้อะไรคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปเฉลี่ยได้แต่ขายฝากคุณเนี่ยคุณจำนองคุณเนี่ยมันเป็นสิทธิ์บุริมสิทธิ์คุณไม่จำเป็นต้องไปเฉลี่ยกับเขาก็ได้
อือหือ
เพราะคุณถือว่าคุณเองเนี่ย มีสิทธิ์ของคุณอยู่แล้ว
ค่ะ
จำนองเนี่ยฉันไม่เข้าก็ได้หรือฉันจะเข้าไปโอเคฉันเอาที่ดินลงไปกองกลางก็ได้แล้วฉันเข้าไปเฉลี่ยหนี้ก็ได้หรือฉันบอกฉันไม่ยุ่งกับพิทักษ์ทรัพย์ฉันจะบังคับสัญญาจำนองอย่างเดียวอันนั้นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ไง นะครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ลูกหนี้เราถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดต้องรีบไปยื่นคำร้องขอรับชำระหนี้เสียภายใน2เดือนนับแต่วันที่มีการประกาศ
ยื่นที่ไหนต้องจ้างทนายไหมพี่เรายื่นเองได้เหรอ
โทษทีครับยื่นได้ครับไปถึงเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะสอบสวนเรา
ก็คือต้องไปที่กรมบังคับคดี
เขาจะประกาศว่า ลูกหนี้อยู่ที่จังหวัดไหนประกาศให้ไปยื่นเจ้าพนักงานบังคับคดีที่ไหนพิทักษ์ทรัพย์ที่ไหน
อ๋อ
ชื่ออะไรในหมายก็จะมี
กรมบังคับคดีก็มีทุกจังหวัดไหมพี่
ถูกต้องครับมีทุกศาลด้วย
อ๋อ มีทุกศาลด้วยมี
มีทุกศาลศาลอำเภอศาลจังหวัดถ้าอยู่ศาลอำเภอก็บังคับคดีสาขา
อือฮึ
จะมีอยู่นะครับหรือไม่ก็ผู้อำนวยการบังคับคดีจังหวัดนะครับไปตรงนั้นก็ได้เลย แล้วก็พอไปยื่นพวกเขาจะสอบสวนคุณเป็นเจ้าหนี้เจ้าหนี้อะไรเชื่อว่าเป็นหนี้จริงจึงเรียกเชิญประชุมเจ้าหนี้
อืม
พอเชิญประชุมเจ้าหนี้เจ้าหนี้ตกลงว่ายังไงไม่เอาให้มันล้มละลายไปเลยฉันไม่คุยก็จบหรือตกลงกันไม่ได้ก็จบหรือถ้าลูกหนี้เนี่ยไปรวบรวมทรัพย์สินมาได้ว่าหนี้ทั้งหมด100ล้าน
ค่ะ
นะครับลูกหนี้สามารถหาได้มา50ล้านลูกหนี้ก็ถูกไม่ต้องล้มละลาย
อืม
นั่นแหละคือหน้าที่ของลูกหนี้
ถ้าได้หาว่าให้ได้50 ล้านก็ไม่ต้องล้มละลายหรอก
50% แหละพูดง่ายๆ
เราก็ยอมกลัวมันได้มา5%นะคะ
50% ของหนี้
<chuckles> 5 ล้านอะไรเงี้ย
และกรณีที่เมื่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เสนอแล้วว่าหนึ่งตกลงไม่ได้ประนอมหนี้ไม่ได้สมควรลูกหนี้ล้มละลายศาลจะพิพากษาล้มละลายอันนี้แหละจึงมาเข้าเมื่อถึงที่สุด3ปีถ้าเป็นบุคคลธรรมดา ระหว่างนั้นรวบรวมทรัพย์สินมาจ่ายเจ้าหนี้ถ้าไม่เจออะไรเลย3ปีปลดจากล้มละลายด้วยเวลา
อืม
แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลไม่ปลดจากล้มละลายด้วยเวลาต้องไปยื่นคำร้องขอศาลปลด
แล้วถ้าเกิดสมมุติเจ้าหนี้เนี่ยขอโทษลูกหนี้เนี่ยพอเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าข่ายล้มละลายพี่ณรงค์คุณผู้ฟังโอนเลยเอาให้เมียเอาให้ลูกบ้านที่ดิน
ครับ ครับ
รถไม่มีชื่อตัวเองหุ้นส่วนในบริษัทใส่ชื่อเมียชื่อลูกหมดเลย
ครับ โอนนะ
ไม่มีชื่อผมเลย
ให้โดยเสน่หา
ก็
เพราะไม่ซื้อ
มันมีผลไหมไม่งั้นแกล้งให้เมียซื้อก็ได้แกล้งให้ญาติซื้อ
ต้องจ่ายตังค์
ซื้อให้จ่ายตังค์ก็มีเงินแต่อาจจะมีเงินนิดเดียวไงซื้อถูกๆ
ก็แล้วแต่ หนึ่งในระหว่างที่ตัวเองถูกบังคับให้มีการฟ้องคดีถูกโนติสถูกฟ้องคดีแพ่งอยู่หรือถูกฟ้องล้มละลายตัวเองไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินเนี่ยมีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ จำคุกเป็นปีมั้ง1 ปีหรือกี่ปีเนี่ยนะครับ
โอ
ประมวลกฎหมายอาญา
้
สองในระหว่างที่เขาฟ้องล้มละลายอยู่คุณไปฉ้อฉลก็จะเป็นลูกหนี้ล้มละลายฉ้อฉลมีความผิดตามพรบ
ช่อฉนคือแอบโอนทรัพย์สินอย่างที่ปุ๊กว่าเนี่ยนะฮะ
แอบ กลฉ้อฉลนั่นแหละครับโดนกฎหมายล้มละลายฉบับนึงอีก
อ๋อ โอ้โห
เพราะฉะนั้นอย่าทำเลยครับมันไม่คุ้ม นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเราปลดล้มละลายได้
นี่
ถามคุณปุ๊กบอกว่าเอ๊ะทำไมปลดล้มละลายแล้วมันเสียหายตรงไหนก็คือเวลาเราจะกลับมาเป็นคนใหม่เนี่ยเขาถามว่ารับราชการได้ไหมไม่ได้อีกแล้วเพราะคุณเคยล้มละลายมาก่อน มันจะมีข้อห้ามอยู่ตาม
เปิดบริษัทใหม่ได้ไหม
เปิดได้
อ๋อ
นะครับแต่เวลาคุณทำธุรกรรมกับใครพอรู้ว่าเคยล้มละลายมาแล้วเราไปทำธุรกรรมด้วยเราจะแหยงไหม นะครับในส่วนหนึ่งกับสองก็คือ ในกรณีที่เราไปทำธุรกรรมทางการเงินไปกู้โอดีหรือไปทำอะไรแบงก์ก็มาดูว่าอ๋อเขาเคยถูกฟ้องล้มละลายมาก่อนจะอนุมัติให้คุณสักทีนึงเขาก็ต้องพิจารณาละเอียดหน่อย
แล้วที่คำว่าล้มบนฟูกนี่คืออะไรคืออย่างนี้ไหมคือ
ก็อย่างเงี้ยเหมือนกัน
ขยายความหน่อย
คือในสมัยก่อนเนี่ยก่อนจะล้มละลายก่อนจะถูกฟ้องตัวเองจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินไปก่อนแล้ว
เออ อ่ะ อ่า
นะครับแล้วก็มีเงินเหลืออยู่หรือบริษัทที่เปิดมาเป็นในรูปของบริษัทแล้วก็กรรมการทั้งหมดเนี่ยถือหุ้นสมมติว่าถือหุ้น สัก1 ล้าน2 ล้าน3 ล้านแต่ละคนชำระหุ้นหมดแล้ว <coughs> ทำประกอบธุรกิจไปได้กำไรมาก็เอาเงินเข้าส่วนตัวไป บริษัทล้ม
อ่า
แต่ตัวเองยังมีทรัพย์สินเหลืออยู่
นี่คือล้มบนฟูก
ล้มบนฟูกจริงๆตัวเองไม่ได้จนจริงแต่บริษัทจม
เจ๊ง
คุณปุ๊กไปทำกับบริษัทไปฟ้องบริษัทก็ฟ้องบริษัทที่1ฟ้องกรรมการที่2ฟ้องกรรมการเขารับผิดอะไรรับผิดแค่ให้ชำระหุ้นที่ยังไม่จ่ายแต่เขาจ่ายไปหมดแล้ว เขาชำระหุ้นเต็มหมดแล้วเขาก็ไม่ต้องชำระอะไรก็ไปดูว่ามีรถไหมมีออฟฟิศไหม
เขาก็ไม่ต้องชำระอะไรเลย
ถ้ามีเท่านั้นก็ยึดได้เท่านั้นส่วนที่เหลือเป็นของกรรมการเป็นของเมียกรรมการ มัน
ไม่ได้
ก็ไม่ใช่ทรัพย์สินของบริษัทแล้ว
อ๋อนี่คือความหมายของคำว่าล้มบนฟูก
แล้วมันฟูก หรือแม้กระทั่งบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง ที่ยอมถูกเพิกถอนทะเบียน
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
และตัวเองไม่ยอมเพิ่มทุน
อ่า
นั่นแหละครับเพราะอะไรเพราะตัวเองถามว่าตัวเองประกอบธุรกิจในปัจจุบันชื่อเสียงเนี่ยของกรรมการบริษัทนั้นเนี่ย ไม่ได้จนเลย นะครับมีธุรกิจเป็นหมื่นล้านแต่ผมจะไม่เพิ่มทุนกับบริษัทประกันภัยที่เจอโควิดทำให้ชาวบ้านต้องให้กฟผ.ต้องเพิกถอนใบอนุญาตคุณ
อืม ยอมเจ๊งอันนั้นไปแต่ธุรกิจอื่นยังเดินหน้า
ยอมเจ๊ง ผมก็เลยเตือนพี่น้องประชาชนว่าต่อไปถ้าคนเหล่านี้ไปทำธุรกิจอื่นเนาะ
มันไม่รับผิดชอบนี่หว่าใช่ไหมคะ
คุณลองดูว่าคุณจะทำธุรกิจกับเขาหรือเปล่าหรือจะไป
หรือว่าถ้าเกิดเขาขายอะไรเราก็ไม่ควรไปอุดหนุนนะ
ถูก ผมคิดว่าอย่างนั้นนะสังคมต้องรู้จักเราต้องรู้จักลงโทษบ้าง
อืม
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้คนที่เขามีตังค์มาทำกับเราได้ ผมก็เตือนอย่างเงี้ยนะผมบอกว่าพี่น้องประชาชนก็จำไว้ดีแล้วกันว่าหุ้นส่วนบริษัทเหล่านี้คือใครแล้วเวลาเขาทำธุรกิจอย่างอื่นเราก็อย่าไปสนับสนุนเพราะเดี๋ยวพอเขาจบไปเขาล้มไป
อืม อืม เขาก็ไปเปิดบริษัทใหม่
เปิดบริษัทใหม่แล้วก็ไม่รับผิดชอบกับเราอีก
อ๋อ
ทั้งที่ เงิน 3,000 ล้านหรือ 2,500 ล้านในขณะนั้นเนี่ยเขามีได้อยู่แล้วเพราะเขามีธุรกิจเป็นหมื่นล้าน
เขาคิดว่ามันไม่คุ้มเขาจะทำยังไงถึงจะดึงเงินกลับมาคือเปิดบริษัทต่อไปกี่สิบปีเขาก็คง
เขาไม่คุ้ม ใช่ แต่ตอนนี้คุณเอาของพนักงานเป็นของประชาชนไปละ คุณไม่ได้รับผิดชอบไงที่ผมบอก เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าล้มบนฟูกก็คือบริษัทล้มก็ล้มไปแต่กรรมการก็ยังมีเงินอื่นอยู่
บาปนะ อื
เพราะว่ากรรมการไม่ได้เอาเงินลงมาในบริษัท
ม ค่ะ
นะครับ
แล้วเขาก็ไม่โดนแบล็คลิสต์นะเขาก็ไปเปิดบริษัทต่อได้อยู่ดี
หรือบางทีรถเบนซ์ที่ขับรถยุโรปที่ขับอยู่เขาจดทะเบียนในนามกรรมการแล้วก็ทำให้บริษัทเช่า แล้วก็มาลงค่าใช้จ่ายเป็นเช่าหลักทางบัญชีไง
ใช่ใช่
แล้วก็ออฟฟิศที่อยู่ก็เป็นออฟฟิศของ
ของบริษัทไอ้ของกรรมการของกรรมการ
ส่วนตัวกรรมการก็ลงหุ้นด้วยกรรมการก็ให้บริษัทเช่า แล้วก็ตัวเองก็มีเงินเดือนก็ตั้งเงินเดือนตัวเองไว้100,000แล้วก็ได้เงินเดือนด้วยก็นำมาถึงรวยไง ธุรกิจแบบนี้ก็เป็นเรื่องของทางบัญชีที่เขายอมรับกันได้ก็อยู่ที่ผู้สอบบัญชีแหละ
อันนี้เป็นช่องโหว่กฎหมายป่ะคะ
มันก็มีส่วนนะที่คุณบอกว่าล้มบนฟูกก็เกิดจากเหตุประมาณนี้
แล้วป้องกันแก้ไขไม่ได้ฮะ
ก็ต้องทำธุรกิจเราต้องไปดูว่าหนึ่งบริษัทนี้ใครเป็นกรรมการสองก็จดทะเบียนด้วยทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ที่เราไปทำธุรกิจเขาด้วยเราเสี่ยงเราคุ้มไหมเพราะฉะนั้นคุณ search ได้ใน DBD ทุกวันนี้ว่าเราทำธุรกิจอยู่กับใคร
อือฮึ
และคนนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่อย่าเชื่อแต่ปากอย่าเชื่อแต่นามสกุลเขาที่เป็นข้าบดีหรือมหาเศรษฐี
อืม
นะครับ
มันต้องทำกันขนาดนั้นเลยเนี่ย
ก็ต้องอย่างนั้นนะครับเพราะเดี๋ยวนี้คนเรามันไว้ใจไม่ได้
มันไว้เนื้อเชื่อใจ
ก็เหมือนธุรกิจที่ผมบอกเห็นไหม
ฮะ
คนคิดว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้นามสกุลอย่างนี้ทำไมถึงไม่มาจ่ายให้กับประชาชนก็เขาไม่จ่ายอ่ะ
เขาไม่กลัวชาติหน้าเขาเป็นโควิดตายเหรอ
ก็แล้วแต่เหมือนกัน
อ๋อชาติหน้าอาจจะไม่มีโควิดก็ได้นะฮะอาจจะเป็นโคอย่างอื่น เนาะ แต่หวังว่าในกรณีนี้นะคะคุณผู้ฟังให้เราได้ความรู้เรื่องการล้มละลายแล้วเราก็พยายามอย่าทำตัวเองให้ไปอยู่ในสถานการณ์นั้นเด็ดขาดเลยนะคะ
<coughs> ครับผม ครับ ล้มละลายครับผม ใช่ ครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ